ครับสวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นอามูนี้ มาแล้วพี่น้องเนาะวันนี้มาแล้วครับผมแนวทาง ปู่ 578ครับผมเนาะพร้อมกับเลขขันน้ำมนต์ครับผมเนาะ ที่สำคัญเด็ดไปก็นั่นครับผมงวดนี้ จับคู่ชุดให้ด้วย3ตัวเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นตัวใดคนรอกันทั้งประเทศครับผมไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันครับ
เอามาแล้วพี่น้องขันน้ำมนต์ นี่
สามบนสามล่าง มันเด็กเข้าประกบให้อีหลีละหัน30เห็นบ่มีอยู่ในนี่พ่อแม่นบ่นั่น
30ติปู
จับสามบนสามล่างเลยวันนี้ก็0นี่ก็ระวังดีๆเลข
จะมาอีกไหมศูนย์
หรือมันจะเป็น035หรือว่า350 จับดีๆสองนั่นบ่มีในขันน้ำมนต์
โอ้ตัวเก้าเนี่ย 035 035มันก็ตัวเดิม
35นี่มันเขากับตัวนี้เฮ็ดไป ขันน้ำมนต์มากเมื่อเช้านี่
โอ้เพิ่งมาเมื่อเช้านี้ขันน้ำมนต์พี่น้อง FC
อ๋อครับผมนะ
วิ่งสามบนสามล่าง
สามบนสามล่าง
ถ้าจะวิ่งสามบนสามล่างไปเลย
นี่สามบนสามล่าง
ขันมันออกด้วยกันก็คือสูตรนั้นเราว่าได้หัวตัวเดียวว่าหันไปล่างมันได้สามตัวเดียว30กับ33มันบ่เขียนไว้ผัดมีอยู่ขันน้ำมนต์ผัดมาผัดมีอยู่บัดนี้
ขันน้ำมนต์เพิ่งมาเนาะปูเนาะ
มา
ขันน้ำมนต์มาเมื่อเช้านี่
อาจจะ ออกสะเทือนแล้วไปออกตารางก็เป็นได้เด้30นั่นบ่ล่ะมันเป็นได้เด้
อันนี้มากแล้วละปูนี่
มันบ่มีสอง
เอาสองสิมาบนเนาะ
งวดก่อนก็บ่มีสอง
เอาครับผมเนาะ
จะมาบนไหม
มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางปู่ 578เด้อพี่น้องเด้อเนาะ มา
50 คือใกล้กันแท้
ด่วนๆครับผม
มันจะตัวเก่าซะบ่
โอ้คนแต่ตัวเก่าอยู่นี่เนาะปู
เลขขันน้ำมนต์งวดที่แล้ววิคนตี530เนาะ เลข
350 850บ่
ครับผม เขาเจ้าตีเขาเจ้าว่ารอขัน
เรียก
เลขขันน้ำมนต์ปู่
มันออก350อาจจะสลับกันก็ได้นะ มันสลับกันเอา350มาสลับกันออก ก็บ่ได้ผิดผู้ใด
ครับผม
ออกได้คือเก่า
เอาพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้มาแล้วล่าสุด
เพิ่นจับให้นี่
โอ้พจับคู่ให้มาด้วย
ที่แรก หลายงวดแล้วบ่ได้ถามเขา
ครับผม
บ่ได้ถามเพราะว่ามีจับคู่มาบ่มี
โอ
3 ตัวบน3ตัว
้
จับ3ตัวเคยเข้าล่างบนเนาะ
ครับผม
2ตัวตัดเอาเคยเข้าล่างบนนี่จับมา
เอางวดนี้จับคู่ให้มาพร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็มี903 904 905โอ้
อัน
โอ้พี่น้องเอ้ย เนาะ
อันว่าทุ่มเนี่ยอันว่าขึ้นว่า
ครับผม เกิดว่าหายากแล้วละพี่น้อง
โอ้ย นี่แหละมันจับให้มันอาจจะออก
นะ
ไป03ก็ได้
ครับ
ไป04ก็ได้ไป05หรือว่า50หรือว่า0440ก็ได้หรือว่า3003ก็ได้ตัดเล่นเอา
เอา ก็พิจารณาดูด้วย
3 ตัวนี้ไปรัฐบาลว่าได้หรอก เขากับเลขรหัสพระเจ้าแผ่นดินบัด
โอ
เลขมงค้ล
เลขมงคล
เป็นเลขมงคลนะพี่น้องเด้อเอาขันน้ำมนต์ผู้ใดอยากเบิ่งคักๆก็แคปหน้าจอเอา
รหัสบรรโจจำตัวของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
แม่นบัดเลย
แคปหน้าจอเอาผู้ใดอยากเอาไปเบิ่งคักๆก็ได้ เนาะแคปหน้าจอเอาได้อพี่น้องเด้อขันน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ อืม
แต่ว่างวดนี้บ่ต้องมาเถียงกันยาก
อืม
เพิ่นจับคู่ให้มาพร้อมเลย
จับสามตัว
ถือว่า นั่นเลย
จับสามตัวมาเลย
เนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่ง เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
สามบนสามล่างติปู
โอ้ปู คำนวณต่องวดเนาะ
มักร้อยบนพูนมักแบบนี้เรียกบนมักตัวเดียว
ฮะ
มักคู่เดียว
ส่วนตัวปูส่วนตัวปู
มัก1 3 5 3 3 5นี่มักเท่านี้ล่ะ
ส่วนตัว135 335
สามสิมาทั้งบนทั้งล่างติปู
ครับผม เนาะปูให้มาต่องวดก็คือ3 3ล่าง3บนเนาะ ก็คือ
03มันมีสิทธิ์มาได้05ก็มาได้ ได้ขันน้ำมนต์
ครับผม
เรียกตัวเก่าน่ะล่ะ ย่านเรียกตัวเก่ามา
โอ้งวดนี้สิยังมือเกิดคักแต่ปู
ตัวบักใหญ่เลยแหล้ว
เอาขันน้ำมนต์
FC ก็รอขันน้ำมนต์น่ะ
ขันน้ำมนต์ปู่
ค่ะ
578พี่น้องเนาะ เนาะงวดประจำวันที่
31เดือน7เด้อเพิ่นเขียนผิดซื่อๆ
31 เดือน 7ครับผมเนาะ
งวดสิมานี่ล่ะ
เอาไปพิจารณาดู เนาะใครอยากมีโชคมีหมัน เนาะ โอ้อยู่ใกล้กัน850ที่พ่อมีล่ะปู
<laughs> 85
ปูอยู่ใกล้ๆ850นี่
<laughs> บางหันมันยังก็เปลี่ยนอาจุมบ่ออกเนาะ
อันนี้แม่ปู850อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่
โอ้ยมันใกล้กันออกได้เด้อ
ฮะ เอาเลขปูฝันกับมาได้ออกอยู่นี่
บ่ท่านออกเอียงก็ฟังงอนแล้วว่า8
80
80บ่ท่านออก
เออ80กับ82
บ่ท่านออก
ว้ายสิบ่มางวดนี้บ่ปู
มันมีได้ครับน้ำมนต์น่ะ
เออนี่เห็นบ่นี่โอ้ยเห็นบ่ว่าหันปูฝันนี่ออก
30 กับ05ออก3งวดเนาะ
ครับผมนั่น
ขันสมมุติมันมาออกอีกได้บ่นี่
ว้าย
305530บ่ง่ายหลังออกตัวเก่าแล้วออกกาก
<laughs>
ล็อกอีกแล้ว
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
ออกตัวเก่านี่บ่ถือได้คนบ่ถือ
850 บ่
คันออกตัวเก่าเด้
อืม
สมมุติมันออกไปว่าหันก็คือ3
ถือ เออ
5ออก5 3 0แล้วที่มาออก503หรือว่า
เออ เออ เออเออสาม
305ก็ออกได้คือกัน
ออกได้ออกได้เพราะว่าเลขมันหมุนมันมีโอกาสออกได้หมดสุดโตด้วยพี่น้องเด้อ เนาะ
ล่าง3บน3นะจับดีๆ จับ3บน3ล่างในขันน้ำมนต์ยิงใส่เลย้
โอ เน้นสาม
ถึก
โอ้
จับ3บนเลย3กับ3บน3ล่างจับอยู่ในหันล่ะ มาก3ยังก็จับใส่ขึ้นอยู่กับดวงคน
ค่ะปู
ครับ
เพราะว่าบ่จับให้เพราะว่าขึ้นอยู่กับดวง
ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่ง
มันคือเฮี้ยงกันดีแต่ละ50ตำ
<laughs> ได้ไหมบ่
เฮี้ยงกันล่องท้องแต่ 50 มันจะออกอีหลีออกอีกบ่
เออ 50 คู่กันเลยล่ะ
ออก 03แล้วมาออก05บ่ไปไสมาไสมีแต่0
อืม อืม สามก็มี
0หมดปี
เก้าก็มีห้าก็มีศูนย์ก็มีแต่ว่า50นี่งามขนาดเลยพี่น้อง เนาะ ถือว่างามเลยแหละ แคปหน้าจอใครที่อยู่ในไลฟ์สดครับผม
อืม
เนาะ
คันมันเข้าในเลขคำนวณมันก็ตัวนั้นแล้วล่ะ
เนาะ
30แล้วล่ะ
30ให้มาแต่ตองวดพุ่น อ่า
เอาแคปหน้าจอ
ให้เฮงปังๆนะคะ
แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ เอาใครที่รอเลขขันน้ำมนต์ปู่578 ครับผม
มาหาปูบ่
เนาะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าเพิ่นจะจับมาให้แล้วละเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
สำหรับตัวนี้เนาะในชุดนี้เนาะที่เพิ่นจับมาให้
โชเฟอร์พาไปหาหมอ
โอ้ปูเอามารบกวนปูประมาณนี้เพราะว่าปู
จ้าบัว สิไปสว่าง
พบ นัดแพทย์ไว้พี่น้อง
พบแพทย์
เนาะนัดพบแพทย์ไว้
จ้าปู
เนาะก็
ขึ้นแล้วล่ะพ่อ
FC ก็
ไปหาหมอ
จ้าเพิ่นบอกอยู่
ให้มีโชคมีหมานำกันได้อพี่น้องเด้อเกือบมาบ่ทันปู่
ปูว่าเกือบมาบ่ทัน
ปู่ว่าเพิ่งได้มาเมื่อเช้าล่าสุดเลยพี่น้องสดสดร้อนๆเนาะ
ท่านขัน
เอาก็ขอให้มีโชคมีหมานำกัน
ค่ะ
ใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ทางช่อง
เอา เนาะปู่ให้มากะเรื่องความฝันปู่กะ
ความฝัน
ผู้ใดอยากตามก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะ80กับ82เนาะใครอยากตามก็ได้ครับผมเนาะขอ ให้ FC ทุกคนมีโชคมีหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะแล้วก็จะรอ EP ต่อไป
ปูไปอันนี้ค่ารถน้ำมันรถปูไปโรงพยาบาล
เอาส่งค่ารถ
ส่งค่ารถ
ค่าน้ำมันปู
ไปโรงพยาบาล
หาหมอ
พอเลย
ไปหาหมอ
ปูสุขภาพบ่ดีไปได้แล้วพี่น้องเนาะ
จ้า
เอาขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม
อะไร
พี่น้องเนาะ
พอดีปู เพิ่นมาให้มาด่วน แล้วเพิ่นจะไปพบหมอเนาะหมอนัด
หมอนัด
ไปไกลอยู่ปูไปไกลอยู่
เอาจะมาสรุปให้ได้อพี่น้องเด้อ
ก็เลยเอา
เอาเลขขันน้ำมนต์ครับผมในใครที่รอเนาะ
ถามกันเข้ามาเยอะ
เลขขันน้ำมนต์ครับผม
ค่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางขันน้ำมนต์ปู่ 578เขาเจ้าจับคู่มาให้พร้อม
จับคู่
ก็930
ค่ะ
940
ค่ะ
9 9 904 905
ค่ะ
เอา903 904 905พี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลาย เนาะกะเขาเจ้าจับคู่มาให้กะอย่าลืมตัดเนาะ03 04 05แล้วก็0990
ค่ะ
แค่นี้เนาะใครที่ตาม เนาะใครที่รอ
ค่ะ
ตามกันมาเยอะ
ค่ะ
ตามนั้นครับผมเนาะแต่ว่าในนี่ก็เมืองเกิงได้พี่น้องเด้อในนี่เห็นชัดๆเด้อปัจจุบันออกมาแล้วเว้ยเนาะ
ให้ดูเอา
ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเอา
เขาจะจับคู่ให้อยู่เนาะ เอาตามนั้นแหละพี่น้อง
ครับผมเนาะ
นะคะ
เอาขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ